ณปัจจุบันนี้นะคะก็มีองค์ประกอบที่ค่อนข้าง เรียกว่าองค์ประกอบ อะไรดีองค์ประกอบอะค่ะองค์ประกอบรอบๆอะเช่นห้องอัดเอยดนตรีเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างพร้อมแต่ในส่วนขององค์ประกอบหลักจริงๆเลยซึ่งคือคนแต่งเพลงก็ดีศิลปินก็ดีเลยเนี่ยนั้นเนี่ยนะคะ ที่เรียกว่าอะไรดีที่เรียกว่าเข้มแข็ง และห้าวหาญพอจะทำเนี่ยยังค่อนข้าง ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าเราต้อง รู้ไว้ก่อนว่าพื้นฐานจริงๆของศิลปินพื้นบ้านเนี่ยคือชาวบ้านจริงๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะ มี ไม่มากเท่าไหร่ที่จะลุกขึ้นมา ทำอะไรในลักษณะนี้นอกเสียจากว่าจะมีคนหยิบยื่นโอกาสให้เช่นมีหน่วยงานให้ทำหน่วยงานขอร้องให้ช่วยทำ หรือแม้แต่บริษัทห้างร้านที่ต้องการชิ้นงานเนี่ยมาให้เราทำอะไรเงี้ยนะคะเราถึงจะกล้าทำในสิ่งเหล่านั้น แต่ถ้าถามว่าให้เราลุกขึ้นมาทำเองเลยเนี่ยนะคะต้องอาศัยความ กล้าหาญอย่างมากเพราะว่า หนึ่ง พอเราคิดที่จะเริ่มทำเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายแล้วล่ะ และเรายังไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี้ย มันจะเกิดผลอย่างไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของความห้าวหาญแต่ถามว่ามีไหมก็คือมีแล้วก็ ในปัจจุบันนี้นะคะก็ยังมีน้องๆเด็กๆก็ต้องพูดมาถึงคนรุ่นใหม่อีกแหละก็ยังมีคนรุ่นใหม่ค่ะที่นำองค์ความรู้ทางด้านเพลงพื้นบ้านเนี่ย มาพัฒนาต่อยอดสู่อุตสาหกรรมดนตรีไม่ว่าจะไปผสมผสานในเพลงแรปเพลงลูกทุ่งเพลงเพื่อชีวิตอะไรต่างๆนานาเนี่ยค่ะ ถือว่ามีแล้วก็ผล ที่ได้รับจากผลจากชิ้นงานเหล่านั้นที่ได้ทำเนี่ยนะคะก็ถือว่า ต่างคนต่างใจอีกเนาะบางคนเนี่ยก็เป็นที่ชื่นชอบเป็นที่รู้จักแต่บางชิ้นงานก็ยังต้องอาศัยเวลาในการที่จะสร้าง คุณค่าให้ตัวเองต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโดยสรุปก็คือ ศิลปินของสุพรรณนะคะ เรียกว่าแทบจะทุกภาคส่วน เอาจริงๆเลยก็คือถามว่ามีความพร้อมที่จะผลิตชิ้นงานไหมตอบเลยว่าความพร้อมทางใจทางสติปัญญาทางภูมิความรู้เนี่ยมี แต่ความพร้อมทางเงินทุนเนี่ย เรามีน้อยมากเพราะฉะนั้น ก็อาจจะเห็นชิ้นงานเราน้อยเพราะว่าเราก็ด้วยกำลังเราอะนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็ อย่างที่แม่ได้บอกไปว่าเพลงพื้นบ้านเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่โก้หรู เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาจับมาหยิบมาเล่นเนี่ยบางครั้งเขาก็ประเมินแล้วว่าเขาจะได้อะไรจากสิ่งที่เขาลงทุนถ้าเขามองแล้วเขาไม่ได้อะไรเนี่ยก็น้อยมากที่จะมีคนมาลงทุนกับเราแต่ในตัวศิลปินอ่ะก็อย่างที่พี่บอกค่ะเราเองก็คนทุนน้อยอ่ะแต่ว่าบางคนก็ห้าวหาญที่จะทำโดยที่ไม่คิดถึงว่าเราจะได้ เงินทองกลับมาเท่าไหร่แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นความสุขทางใจที่เราได้ทำ